นี่เรากำลังพูดถึงปูนา นะครับผมที่เริ่มต้นแค่ไม่กี่ปีที่แล้ว ห้า ปีที่แล้วนะครับแต่ด้วยความที่เริ่ม แบบออร์แกนิกจริงๆ แค่ภายใน ห้า ปีเอง สามารถต่อยอดนะครับผมให้มีผักพืชสมุนไพรทั้งเพาะปลูกเพาะเลี้ยงนะครับผมมีสัตว์เศรษฐกิจเกิดขึ้นอยู่ในนี้ ในรูปแบบออร์แกนิกแบบต้องบอกเลยว่า full function มากกับพื้นที่แค่ สิบ ไร่ ห้า ไร่ เป็นเรื่องของปูนาและผลประโยชน์อื่นๆที่เกิดขึ้นในร่องน้ำอีกมากมาย ส่วนอีก ห้า ไร่เขาเรียกว่าทั้งสวนผสมที่เป็นตัวอย่างของความเป็นออร์แกนิกที่เต็มรูปแบบจริงๆ ตอนแรกเนี่ยของครูทอมเนี่ยก็เริ่มต้นแบบนี้แหละและคิดภายในไม่กี่ปี เปลี่ยนแนวคิดการขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างเดียวเนี่ยวันหนึ่งมันจะตัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถอยกลับมาหน่อย และเปลี่ยนแนวคิดและกระจายความรู้เพื่อให้เกิดพันธมิตรขึ้นมา และเนี่ยเศรษฐกิจเราจะยั่งยืนและทุกคนก็มีส่วนได้ส่วนเสียกับตรงนี้ นี่คือเป็นหนึ่งตัวอย่างที่ที่สมบูรณ์มากๆ และทุกอย่างเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยเพียง ห้า ปีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยขอตอกย้ำกลับไปเลยว่า เศรษฐกิจแนวทางแบบออร์แกนิกเนี่ย สามารถเกิดขึ้นได้และเนี่ยคือ proof of work ที่ทำให้คุณเห็นเลยว่ามันเกิดขึ้นได้จริง มัน amazing มาก